คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องแอดมินเก่ามาเชียร์ขอสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ จะพาพี่พาน้องไป เบิ่งแนวทางตามตอนแนวทางของพอสายไหมสายบนเด้อครับผม งวดวังหันพอให้เลข เด่นบนเลขวิ่งมากก็คือสี่กับห้าครับผม มาหาเลยครับพี่น้อง ที่สำคัญพอให้ตัวประกบงวดนี้เขาเด้อครับผมติดศูนย์นะพี่น้องเนาะจับคู่ก็ต้องเป็นศูนย์ห้าห้าศูนย์ครับผม ครับสำหรับแนวทางเลขของพอเซียนสายไหมนี่เขามาต่อเนื่องสองงวดเลยเด้อครับผมตั้งแต่พอให้มาหากับหก เลขกับมาหาครับผม งวดว่างหันพอให้สี่กับหาเลขกับมาหาครับผม บนต้องมานี่ ถือว่าเสียถือได้เลยเด้อครับผมสำหรับพอเซียนสายไหมครับพี่น้อง สำหรับงวดวันที่สิบหกมีนาคมเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าเลขบนตัวใดจะมาอีกครับผม เป็นแนวทางประกอบการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อครับผม ครับก่อนที่จะไปเบิ่งตัวเลขของพอสายไหมแอดมินเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพอเด้อครับผมที่เมตตาให้แนวทางลูกหลานพี่น้อง เอฟ ซี ครับได้โชคได้ลาภ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับพี่น้องพอครับ
ครับผม
ลูกหลานเก่ามาเชียร์สวัสดีพออาเซียนสายไหมเด้อครับผม
ครับผม
ครับพ่อ โอ้เลข วิ่งพอนี่สมคำลำลือดีครับผม อันคักเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
อัน จักงวดแล้วครับพ่อนี่ที่บ่พลาดนี่
ก็มันปีกว่าเลยทีเดียว
โอ้ปีกว่าก็ยี่สิบกว่างวดแล้วเนาะพ่อก็บ่แม่นว่าบ่บ่แม่นว่า บ่มาเล่นว่าพ่อ
ลงล่างดิสามหกนี่
โอ้ ที่ว่า คือว่ามีให้เห็นอยู่แล้วครับพี่น้องเลขของพ่อนี่ที่ว่าพลาด
แม่นแล้ว
ที่ว่าพลาดคือว่าลงลางซื่อเด้อครับผมบ่บ่มาบนที่เพิ่นคิดไว้ แค่สองงวดเท่านั้น นอกนั้นมาหมดครับผม ถ้าย้อนไปตั้งแต่แอดมินเก่ามาแชร์ได้ตามพอกับ งวดแรกเพิ่นให้หากับหก กะมาหาเนาะพ่อเนาะ ครับผม
แม่นแล้ว
ครับ งวดว่างหันล่าสุดพอให้สี่กับหากะมาหาครับผมแถมเข้าตัวประกบ ติดศูนย์ครับผมจับคู่กับบ่พลาดแน่นอนพี่น้องหาศูนย์ครับ พอก็ได้แน่จะบอกครับผม
บริกลับด้วย
อ๋อบ่ได้กลับ ซื้อ ซื้อหาศูนย์บ่พ่อ
เป็นบ้าเนี่ยบริกลับ
โอ้ยเนาะ ครับ กับพี่น้องที่ก็จับตาดีๆได้ครับผมเลขพ่อนี่ สามารถเอาไปประกอบได้หรือว่าจะเบื้องตัวประกบกับของพ่อก็ได้ครับผม ครับ งวดนี้ลูกกับมาขอแนวทางคือเก่าแล้วครับพ่อ
โอเคเลยเฮ็ดไว้ให้ตั้งแต่มือแรกคุณ
ครับผม โอ้ขอบพระคุณพ่อครับผม สำหรับเลขบนต้องมา สองตัวมาตัว
พร้อมหรือยังไงพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับผม
เอาตัวเด่นมันก่อนเนาะ
ครับพ่อ
เอาแล้วสามกับสี่
โอ้งวดนี้สามกับสี่บนต้องมี ครับผม
เอาตัวประกบไปใส่นะ
ครับผม
เขียนแถวลงได้
เขียนเรียงลงกันลงมามาพ่อบัดนี้
แม่นละแม่นละแม่นละ
ครับ งวดว่าหันลูกเขียนไล่เงาไล่นอน
แม่นแล้วอืมบ้านนี้เอาเก้า
เก้า
ศูนย์
ศูนย์
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
เจ็ดสามสี่ดึงออกมา
สามสี่ดึงออกมาเพราะว่าซ้ำกันอยู่มาพอ
แม่นละ
ครับผม
มีตัวบาดนี่
เหลืออยู่ สี่เอ้ย
สี่ตัว
เหลืออยู่สี่ตัวครับผม
นั่นละคิดว่าเอารถบาดนี้
<laughs> ก็ให้พี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาเอาเบิ่งได้ครับผม ก็จะเหลืออยู่
เก้าศูนย์
ครับ เหลืออยู่เก้าศูนย์
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดเด้อครับผม นี่คือเลขตัวประกบ แต่ว่าเลขสองตัวที่ต้องมาหนึ่งตัว คือสามกับสี่ได้อครับผม ครับ เคยเคยมานำกันบ่ครับผมพ่อตั้งแต่ที่พอเว้ามายี่สิบกว่างวด
โดนโดนเด้
โอ้โดนโดน
มันมาทีเดียวตอนสองเดียวมั้งมันมาน้ำกัน
โอ้แสดงว่าเปอร์เซ็นต์หน่อยอยู่ซั่นนะครับผม
เออ
จังไดต้องมีอยู่แล้วเนาะพ่อเนาะ
โดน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 กับเขาลักลอย
ครับ
จริงต้องมาแน่นอนเลยต้องมา
จริงๆ
ต้องเห็นด้วยแล้ว
ครับผม แต่ว่าพอมีในใจไปครับนี่
ในใจบอก
ครับผม
ในในใจเขา เลขสี่เจ็ดไปแล้วสี่เก้าไปเสร็จแล้ว
โอ้พอพอในใจคือพอมักหลักสี่
สี่เก้าสี่เจ็ดสี่ห้า
ครับผม
ประมาณนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกจะลงให้พี่น้องเด้อเลขที่พอมักคือ สี่เก้า สี่เจ็ดสี่ห้า
ตัวรองขึ้นเลขสามอ่ะ
ครับผม ร่องก็คือ สามเจ็ดสามเก้าสามห้าเนาะพ่อเนาะ
แม่นล่ะ
ครับผม นี่คืออาจเลข บน เลขวิ่งพอสายไหมเด้อครับผม ต้องมีให้เห็นต้องมาให้เห็นครับได้พิสูจน์แล้วเด้อครับพี่น้องสองงวดแล้ว แต่ว่านานๆที่จะไปลักลอยเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อก็บอกว่านานๆที่จะไปลักลอยเด้อครับผม นี่ก็คือแนวทางเลขของพ่อเซียนสายไหม ครับ เอาพ่อ อันเฮ็ดหยังอยู่เนาะพ่ออยู่เฮียน
มื้อนี้บ่อยู่เฮียนเด้
ครับ
มาทำธุระอยู่พี่ท้อพี่
อ๋อครับ
โอ
โอ้ครับผม
เคโอเค
ครับ
โชคดีนะทุกคนนะ
พ่อ ขอบพระคุณพ่ออย่างสูงเด้อครับผมที่ให้แนวทางกับลูกกับหลานครับผม
ครับผมครับครับ
วันนี้เด้อลูกที่ลงไปให้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นได้ไปประกอบเป็นแนวทางเบิ่งพ่อบน
เอาไปเอาไปนอนคิดแต่ต้องเบิ่งห้าดวงดีดวงเฮงนำกันเด้อ
ครับพ่อ ครับผม
พี่น้องเอ้ย
ครับขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมสิรบกวนพ่อส่ำนี้แหละครับผม
ครับผม ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
เอาครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ได้มาแล้วเด้อครับผมเลขของพออ่าเซียนสายไหมเซียนสายบนนี่ครับผม พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางในการ หาตัวเด่นตัวดังมาประกบสองตัวมาตัวครับผมงวดนี้พอให้สามกับสี่เด้อครับผม พอเน้นไปที่สี่ครับ แต่ว่า ก็อย่าถิ่มสามนะพี่น้องเนาะพิจารณาเบิ่งเอาครับผม มักกะจัดคัดก็ผ่านแต่ว่าสถิติกะมองไกล ชี้ให้เห็นแล้วว่าเลขพอกับเขามาตลอดครับผมงวดนี้ก็จิเป็นตัวใดก็ลองเบิ่งหลายๆสายเนาะพี่น้องเนาะมาประกบประกอบกันเป็นเลขสองตัวสามตัว ครับแอดมินก็มาเชียร์กะอยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ถูกเลขนะครับผมถูกหวยเรื่องเงินครับพยายามที่แนะนำหรือว่า อาจจะ หาแนวเซียนดีๆมาให้ครับผม ครับ สำหรับถ่ายคลิปนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขูสุคนถูกหวยเรื่องเงินเป็นน้ำกันเด้อครับผมงวดวันที่สิบหกมีนาคมหกสิบห้าสุขูสุคนครับผมเงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ